ดีจ้าไปเก็บไปเก็บไปเก็บพริกกันค่ะ มาพี่น้องมามา มาเก็บมักเพชรน้ำสาวแต่เร็ว อืมสิไปเก็บมักเพชรแหละพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมักเพชรอยู่สวนน้ำ สาวเต๋
ไม่เกี่ยวบอก
กับพริกเขียวนี่แหละหน่วยใหญ่มันนะ เออ
เนี่ยไหม
หน่วยน้อยอะนะหน่วยหน่วยใหญ่อยู่ลุ่มเออ
ยาว ยาว
แพทแหละหน่วยน้อย นี่เพชรนี่พี่น้อง เอาหลายๆต้นเนี่ยพี่ลุ่มเอาแต่ต้นเดียวมันก็เบิดเลย
กู
ต้นละหน่วยสองหน่วย เอาแพทถือกระป๋องนี่
อันนี้
อืม แพทเก็บบ่เป็นแพทบ่ต้องเก็บหรอกแม่
เก็บเจอ นี่นี่ต้นนี้ด้วย ว่าต้นเล็กๆดู
อันนี้ก็เอาได้ลูกหนึ่งลูกลุ่ม
นี่
อืม
ต้นเล็กๆ พริกใจมาก ต้น ต้นอันหนึ่ง เอาอันเดียวอันเดียวพอพอ
มาเก็บพริกเก็บพริกค่ะพี่น้องเก็บพริก นี่มาดูพริกกันเลยนะโอ้ย
ต้นนู้นอันนึง
เอาเมื่อพัดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ เอาเมื่อไว้พัดกะเพราเนาะ
เอออยากกิน อยากกิน กินผัดกะเพรา มัน
เอาไว้พัดกะเพรานะคะ
โอ้ต้นนี้ดิ
ป้าเก็บไปขายเมื่อวานนี้ มาไว้ผัดกะเพรากินพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น มื้ออื่นเริ่มทำงาน
ว่าดูต้นนี้ดิ มันเยอะเราก็ต้องล้างหน่อยนะ
นี่ นี่ลายแล้วมั้ง
อันนี้อืม
มาเก็บพริกเก็บผักมากินพี่น้อย มาสวนลุง เดี๋ยวเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> พี่ทางพี่ก็มีพริก
ไป เก็บ วันนี้มีปลา เรียบ อันนี้นะนี่นะนี่นะ ไม่ดูดิ
หน่อไม้ออกหน่อ
เออ
เราเก็บขายเมื่อวานนี่พริก พริกขี้หนูเนี่ยอันนี้
หมดเลย
พริกขี้หนูใหญ่ ไม่ได้เอา พริกขี้หนูเมื่อให้ สายเลย ไป
ไป
คืน
เนี่ย
พอแหละเอาหลาย
น้ำแดงน้ำหวานมาทำไม
น้ำหวานถือผ้าแน่เลยนี่ทองใหญ่ๆน้ำแดงเหี่ยวไม่ได้ถือผ้าแล้วน้ำแดง
น้ำแดงอะ
ไปบ่แดงกลับบ้านน้ำกันบ่เมื่อบ่
แดงไปกับพี่เบอร์ไหมมานี่นะมานี่น้ำแดงมานี่ กลับบ้านดีกว่า
น้ำใสไม่มีผู้เล่นไงแม่
กลับบ้านนะลูกนะมานี่นะ กลับบ้านกับพี่เบอร์ดีกว่า
ระวังมันตะกายขึ้นเด้อเปื้อนเด้อ
ไปอยู่ไปอยู่กับน้ำใสดีกว่า น้ำใสไม่ชอบกินข้าวเลย ใสไม่กินข้าวอ่ะ กินเพื่อน้ำใสไอ้นี่ไว้นี่แหละเดี๋ยวมันคลอดลูกก็ก็ให้ป่าเลี้ยง ลูกมัน เราก็จะมีลูกอีกเราก็จะมีหมาน้อยอีก
แม่ไม่เอาไม่ไม่เอาน้ำหวานไปด้วยเหรอ
ก็น้ำแดง น้ำหวานมีลูก มันจะให้มันคลอดลูกอีน้ำใส มันก็เยอะจริง โอ้ ว้าว พริกเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม เยอะ
พริกแดงเต็มต้นเลย
เด็ดหมดต้นเลยได้ปะ
เออเด็ดเอาหมดนั่นแหละ ไม่ต้องซื้อเขา พริกเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องซื้อเอามาเก็บมากิน ไปบัดนี้เมื่อบัดนี้
เนี่ย
ได้หลายบ่เบิ่งเนาะ
เบิ่ง
โอ้ได้หลายไปโทรพี่น้องเอ้ย
เยอะอยู่ อันนั้นเลยค่ะ
หมดแล้วกลับบ้านแล้วมืดแล้ว
อันนั้นเลยค่ะ
ค่ำแล้วพี่น้อง <laughs> ค่ำไวไว เมื่อเด้อบัดนี้พี่น้องเจอกับสาวแตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ